เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่กว้างขวางเลยทำไร่ทำสวนทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้สบาย พื้นที่เยอะครับ มีต้นปาล์มด้วยครับ อายุ แปด ปีเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็มีบางส่วนครับที่เป็นที่ว่างปรับปรุงทำอย่างอื่นกันได้อีก เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับโฉนด ห้า ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ก็เกือบ หก ไร่ครับ ขาดอีกประมาณ สิบเก้า ตารางวาได้ หก ไร่ กับราคาเพียง สามล้านห้าแสน บาทครับ มีบ้านด้วยครับ สามล้านห้าแสน บาท บ้านเกือบ หก ไร่ครับ ตกไร่ละประมาณ สี่ห้า แสนเท่านั้นเอง ทำไร่ทำสวนเหมาะเลยครับ ระบบสาธารณูปโภคครบครันนะครับ ไฟฟ้าประปาครบ ถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวมองเห็นกัน แต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอนครับ พื้นที่เยอะ สุดคุ้มเลย พิกัดอยู่ท่าแซะชุมพร เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ